ต้องการสร้างลิ้งค์เพื่อให้ลูกค้าสมัครเป็นสมาชิกเพื่อสั่งซื้อสินค้านะคะ เราคลิกไปที่ขีดสามขีดซ้ายบนสุดนะคะ ตรงนี้แล้วก็จะเจอคำว่าบัญชีของฉันบรรทัดที่สองใต้คะแนนนะคะ คลิกเข้าไปที่บัญชีของฉัน หลังจากนั้นนะคะ ก็รอสักครู่อ่าก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ จะเจอคำว่าเชิญหรือสร้างลิงก์นะคะ คลิกเข้าไปนะคะที่เชิญหรือสร้างลิงก์ อ่าหลังจากนั้นเราก็ เลือกคลิกที่ลูกค้านะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ ที่สีขาวๆนี้กดคลิกเลือกลูกค้า ถ้าเป็นประเทศไทยก็ไม่มีปัญหาเนาะ แต่ถ้าอยู่ต่างประเทศอ่ะก็มีฮ่องกงอินโดนีเซียก็เลือกประเทศเอาเนาะว่าเราจะเลือกประเทศไหนนะคะ หลังจากนั้นเราก็กดคัดลอกลิงก์สีม่วงๆเนี่ยนะคะ คัดลอกลิงก์ อ่ามันจะขึ้นว่าคัดลอกแล้ว เราก็สามารถเอาลิงก์นี้ส่งให้กับ คนที่อยากจะเป็นสมาชิกนะคะ ได้เลยค่ะ